บอกว่าซื้อกระเป๋าให้น้องแก้วที่
โอ้ยโอ้โหมาเลยเหรอ ตะล่อมตะล่อมนิดเดียวเอง
เอาเลยเอาเวลาน้อยเวลาน้อยพี่เป็นยังไงบ้าง
มันก็เป็นของขวัญก็ไม่ใช่ปีใหม่เนอะมันอย่างว่าอย่าง ก็แลกกันบ้างตามภาษาวัยรุ่น
ไปสรุป
ก็คืออย่างน้องไปญี่ปุ่นมาซื้อเสื้อซื้ออะไรมาฝากเงี้ยครับเราก็
ค่ะ
เออจะเอาอะไรอ่ะผมก็ซื้อไม่เป็นอะไรเงี้ยบอกเลยดีกว่าชอบอะไรอะไรเงี้ยจะได้ซื้อให้ถูกใจอะไรเงี้ย
เอาใจซื้อซื้อให้คุณแม่ด้วยเอาใจคุณแม่
อืม อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ทั่วไปวันดีปีใหม่
ด้วยความที่เราไปประเทศจีนไงบางคนก็อ่ะ
เซินเจิ้น
อ่ามีคนมาว่าเอ้ยเอาไปของก๊อฟหรือเปล่าพี่บอกไปเลยโต้ไปหน่อย
ไม่ได้ครอบครับแต่ว่าไม่ได้ซื้อที่ไม่ได้ซื้อที่จีนแล้วก็จะไปว่าจีนจริงเขาว่าดีนะครับ
อ่า อ่าแต่จริงๆซื้อที่ไหนคะ
ของจริงของดีๆก็เยอะมันไม่ใช่ภาพพจน์ว่าทุกอย่างในจีนปลอมหมดไม่ใช่ของดีๆก็เยอะครับ
อ่าฮะ อ่า ถ้ายังไงไม่ได้ซื้อที่จีนไปซื้อที่ไหนคะ
ก็คือเหมือนให้น้องสั่งทางมาทางเน็ตอะไรเงี้ยผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับแค่แบบว่าเอออะไรก็บอกแล้วกันเลย
แล้วสนุนราคา
มันไม่เกี่ยวหรอกราคาหรือว่าอะไรยังไม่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 เอา
อ่าเกี่ยวกับกระแส
เห็นเห็นว่า เออพาน้องไปไหว้แม่น้องแก้วแต่ว่าน้องแก้วเรายังไม่ได้พาน้องแก้วไปไหว้แม่เราบ้างเลยไม่กลัวน้องน้อยใจหรอ
มันก็ไม่ได้ถึงกับไปไหว้นะครับอย่างก็เคยมาทานข้าวที่บ้านผมนะครับแต่ว่าก็คือสมมติผมเดินห้างอ่ะที่บ้านอยู่อะไรเงี้ยบังเอิญไอ้อยู่อยู่ไหนอ่ะอยู่แถวนี้เอามากินด้วยกันไหมมันคือมันเป็นแนวนี้สบายๆไม่ใช่ว่าเตรียมตัวมานะนุ่งสบายเฉียงมาเลยนะเดี๋ยวจะไปเจอแม่มันไม่ใช่ไงคือสบายๆแบบมาเจอกันแค่นั้นเองครับก็ไม่มีอะไรต้องน้อยใจนะมันมันชิวๆว่ะคือไม่ได้เป็นไฮโซอะไรอย่างนั้นธรรมดาธรรมดาครับ
อ่าพี่ป้องแล้วเหมือนแบบว่าน้องแบบว่าเปลี่ยนลุคแบบจะมาดทอมอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเหมือนมีสาวหวานขึ้นอะไรเงี้ย เรา request อะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวนะไม่รู้ดิจริงๆเขาก็ไม่ใช่ไม่ใช่ทอมใช่ไหมฮะแล้วด้วยโตแล้วมั้งเป็นสาวมั้งครับก็คงเปลี่ยนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พี่ป้องถามถึงแฟนคลับที่จีนบ้างเห็นบอกว่ามีกระแสว่าแฟนคลับที่จีนอ่ะดีน้องแก้วอันเนี้ยพี่ป้องได้มีการสื่อสารกับแฟนคลับที่จีนหรือเปล่าหรือเปล่า
ไม่รู้ผมถามผมก็งงเลย ก็แรกๆก็จะมีนะครับเหมือนคนที่จีนเขาจะดูละครจะอินกว่ากว่าคนไทยเหมือนกับว่าคนเคยเห็นแล้วเราเห็นเราละครเราแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะให้เราเป็นแบบแฟนคุณอ้ำอย่างเงี้ยแฟนคุณนุ่นซึ่งมันเป็นไม่ได้คือแบบเขาดูเขาจะอินมากๆอะไรเงี้ยครับแฟนน้องบีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ครับแล้วดู อย่างน้องก็อยากจะดูแบบว่า มันต่างกันเยอะมันดูเด็กน้อยดูแบบ
ดูหวงไม่ดูหวงนิดนึงว่าอย่างนั้น
กระด้องกระแด้งอะไรเงี้ยเออแต่จริงๆไม่มีอะไรหรอกครับก็คือ เขาก็อินกับละครธรรมดา
อันนี้ที่เรารู้เพราะว่าทางแฟนคลับที่จีนเป็นคนอ่าทวีตหรือว่าอะไรมายังไงคะอันนี้
ก็มีทวิตบ้างมีไว ทวิตจีนและไวบัวบ้างนะครับหรือว่า กระแสอะไรอย่างเงี้ยตามที่แบบว่ามีทีมงานทางจีนเขาเขาสำรวจมาอะไรเงี้ยแบบว่าคนมาโวยวายมาอะไรก็ไม่เห็นเขาโวยวายเขาเรียกว่าอะไรก็มีกระแสขึ้นมานิดหน่อยละกัน
ค่ะ อืมแล้วได้บอกใครเข้าใจหรือเปล่าเออมีการอธิบายแล้วบอกน้องหรือเปล่าคะ
อย่างนี้เรามีอธิบาย เออบอกเขา
อธิบายแฟนจีนหรือแฟนน้อง
แฟนแฟนคลับจีนแฟนคลับจีน
แฟนคลับจีน
จิก็ไม่ได้อธิบายอะไรก็พูดความจริงคือเราก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นแฟนกันอะไรขนาดนั้นแล้วก็ก็ไม่ทำอะไรผิดไม่ได้เปิดตัว
ค่ะ
อะไรเกย์หรือว่าไปฆ่าใครมาปกติใช่ไหมฮะ
แต่ว่าพอมาเปิดตัวแบบนี้แฟนคลับที่จีนดีนิดหนึ่งไม่กลัวกระแสที่นู่นตกใช่ไหมคะพี่
มันไม่ได้เปิดตัวคืออย่างที่ผมก็บอกเหมือนที่บอกน้องๆพี่ๆทุกคนว่าเออมันก็เพิ่งคุยกันเองใช่ไหมยังเด็กอยู่เลยแล้วก็ อนาคตถ้าคุยกันดีก็เป็นแฟนกันก็ได้หรือถ้าไม่ไม่ดีก็พี่น้องกันก็ได้มัน คือมันไม่ได้ว่าต้องแบบมุ่งมั่นฉันจะจีบเธอให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
งั้นก็ต้องถามต่อไปว่าความสัมพันธ์ตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนแล้ว
โหดแต่ว่าคนนี้ โหดแต่คนเดียวเลยน่ากลัวทำไมนะ
ความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ปีใหม่แล้วเมื่อไหร่จะเรียกแฟนสักทีเอาว่างั้น
ถึงไหนแล้วคะ
ก็อย่าเพิ่งครับเขาน้องยังเลขหนึ่งอยู่เลยใช่ไหมไว้รอเลขสองก่อนแล้วกันในยี่สิบเกินกันเดี๋ยวมาถามอีกทีเนาะ
ไม่กลัวเลี้ยงต้อยนะไม่กลัวสามีนะ
ผมก็ไม่ได้แก่มากนะ
น้องบอกว่าให้พี่ป้อมออกมาพูดก่อนดีกว่าว่าจะใช้แฟนได้เมื่อไหร่
ครับ เหรอ
เมื่อวานน้องบอก
<laughs> ก็อ่ะก็เดี๋ยวถึงเวลาให้เลขสองก่อนเลขสองก่อนเดี๋ยวมาว่านต่อเออเดี๋ยวรู้หมดเดี๋ยวไม่สนุก